อินโดแปซิฟิกคือหัวใจสำคัญของการแย่งชิงของสหรัฐและจีน เขาชี้ให้เห็นว่าสองยุคระหว่างสงครามเย็นกับยุคปัจจุบัน ความขัดแย้งในช่วงสงครามเย็นมีการแพร่กระจายไปทั่วโลก แต่ในปัจจุบันท่านผู้ชม ความขัดแย้งสงครามเย็นในอดีต ทุกประเทศทั่วโลกได้รับกระทบหมดเลย เพราะถ้าคุณไม่อยู่ข้างรัสเซียคุณก็ต้องอยู่ข้างอเมริกา แต่ในยุคปัจจุบันนายเคิร์ตแคมเบลบอกว่าความขัดแย้งจีนอเมริกาอยู่แค่นี้เอง อยู่แค่นี้ครับท่านผู้ชม ตรงนี้เท่านั้นเองที่เป็นความขัดแย้ง เขาบอกว่าเหตุผลที่เขาพูดอย่างนี้เพราะว่าภูมิภาคอินโดแปซิฟิกเป็นภูมิภาคที่มีชีวิตชีวาที่สุด และการปล่อยให้จีนยึดครองไปภูมิภาคนี้อเมริกายอมรับว่าเป็นภูมิภาคเป็นอนาคตของโลก อนาคตของอเมริกา เขาจะไม่ยอมให้จีนยึดครองไป ภาษานักเลงภาษากำลังภายในก็บอกว่าอเมริกาต้องมาขอแบ่งน้ำแกงสักถ้วยหนึ่งกินด้วย แต่จะแบ่งกินได้ยังไงโดยไม่ทะเลาะกันนั่นคือศาสตร์และศิลป์ของนโยบายกระทรวงการต่างประเทศ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนายแคมเบลก็บอกว่าการอยู่ร่วมกันระหว่างอเมริกาและปักกิ่ง จะต้องดำเนินการร่วมกันในสี่ประเด็น คือทหารเศรษฐกิจการเมืองและธรรมาภิบาลระดับโลก ทหารร่วมกันได้ถ้าคุยกันรู้เรื่องก็ไม่ต้องทะเลาะกัน เศรษฐกิจการเมืองคุยกันได้ แต่ธรรมาภิบาลระดับโลกเนี่ยคุยกับจีนลำบากเพราะว่าอเมริกาตอนนี้กำลังโจมตีจีนในเรื่องของซินเกียง ในเรื่องของฮ่องกง ซึ่งจีนไม่ยอม ยังไงก็ไม่ยอม ตีให้ตายยังไงก็ไม่ยอม และก็ในเรื่องของไต้หวัน จีนบอกแล้วว่ายังไงก็ตามเนี่ย ไต้หวันเนี่ยเป็นเรื่องที่คุยกันไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว เพราะว่าจีนยืนยันว่าเป็นของจีน ทิเบตตรงนี้จีนก็บอกเป็นของจีน ซินเกียงตรงนี้จีนก็บอกเป็นของจีน และจะคุยกันเรื่องธรรมธรรมาภิบาลระดับโลกยังไง เพราะฉะนั้นสำหรับผมแล้วผมเห็นว่าประเด็นสำคัญมีอยู่สามตัว คือไต้หวัน ซินเกียงอูกุย และก็ทิเบต เท่านั้นเอง นายเคิร์ตแคมเบลบอกว่า จีนต้องยอมรับให้ได้ว่าสหรัฐจะต้องคงเป็นพลังอำนาจที่คงอยู่ ก็คือว่าจีนต้องยอมรับนะ ว่าเฮ้ยเอเชียแปซิฟิกกับอินโดแปซิฟิกตรงนี้เนี่ย ไม่ใช่คุณคนเดียวนะ มีผมอยู่ด้วยในภูมิภาคนี้โดยกำลังทหารจำนวนมากจะมีปฏิบัติการทางนาวีในเส้นทางเดินเรือต่างๆ และที่สำคัญนายเคิร์ตแคมเบลพูด รวมถึงเครือข่ายพันธมิตรและหุ้นส่วน ก็หมายความว่าตรงกับตามที่นโยบายไบเดนที่ผมเคยเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง ว่าไบเดนไม่เหมือนทรัมป์ไบเดนจะหาเพื่อนที่เมืองไทย จะพยายามทำให้เขมรซึ่งเป็นของจีนนั้นกลับมาคบอเมริกามากขึ้น จะทำให้พม่า ฟังอเมริกามากขึ้น ไม่ให้พม่าให้ฐานทัพเรือให้จีนอยู่ ให้ฟิลิปปินส์ดูเตรเต้ซึ่งขณะนี้อยู่ใกล้ชิดจีนมาก เข้ามาอยู่กับอเมริกา และที่สำคัญที่สุดท่านผู้ชมให้จำคำพูดผมไว้ตรงนี้ครับ อินโดนีเซีย ในช่วงบารักโอบามาเป็นประธานาธิบดีอินโดนีเซียเป็นประเทศที่ใกล้ชิดอเมริกามากพอนายบารักไม่อยู่แล้วเนี่ยนายทรัมป์ขึ้นมานายทรัมป์ใช้นโยบายต่อต้านมุสลิมอินโดนีเซียก็เลยหนีไป แล้วไปยืนอยู่ข้างจีน และนายเคิร์ตแคมเบลก็เลยต้องการให้อินโดนีเซียกลับมาอยู่ในอ้อมอกของอเมริกาอีกครั้งหนึ่งเวลาถ้าสมมุติว่าหลายๆตัวซึ่งจีนมีอิทธิพลอิทธิพลของจีนเริ่มน้อยลงนั่นคือชัยชนะของอเมริกานายเคิร์ตแคมเบลเสนอว่าไงมาเขาบอกจากนี้ไปเนี่ยเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยที่จะเกิดขึ้นในภูมิภาคนี้เนี่ยเรือบรรทุกเครื่องบินไม่สำคัญละสมัยก่อนจำเป็นต้องมีเรือบรรทุกเครื่องบินวิ่งไปแล้วใช้เครื่องบินบินจากเครื่องบินเขาบอกว่าที่ต้องเน้นก็คือโดรนจู่โจมระยะไกลก็คือว่าโดรนจู่โจมเลยจะอยู่ที่ตรงโอกินาวาตรงเนี้ย สามารถจะส่งโดรนเข้าไปจู่โจมตรงนี้ได้ส่งโดรนเข้าไปตรงนี้ได้ส่งโดรนเข้าไปตรงนี้ได้คือระยะวิ่งโดรนที่วิ่งเนี่ยจะวิ่งเป็นพันๆกิโลละสองยานใต้น้ำไร้คนขับสามเรือดำน้ำบรรทุกจรวดนำวิถีสี่อาวุธโจมตีความเร็วสูงก็คือพวกไฮเปอร์โซนิกขีปนาวุธที่มีความเร็วกว่าเสียงสิบเท่าสิบห้าเท่าด้วยเหตุนี้ท่านผู้ชมไม่น่าประหลาดใจว่าอเมริกาถึงพยายามขอตั้งฐานทัพ ขีปนาวุธในประเทศไทยครับท่านผู้ชมครับ อเมริกาขอมานานแล้วและนายเคิร์ตแคมเบลมาก็จะมีปฏิบัติการที่จะกดดันประเทศไทยเพิ่มอีกเพราะว่าทำไมมาเพราะว่าถ้าอเมริกาทำอย่างนี้ได้ก็เลยจะทำให้ความเชื่อมั่นที่กลุ่มประเทศตรงแถวๆเนี้ยที่ต้องพึ่งพาจีนเนี่ยหันมาพึ่งพาอเมริกา ในบทความที่นายเคิร์ตแคมเบลเขียนเนี่ยการแก้ปัญหาระดับโลกนายเคิร์ตแคมเบลพูดและเป็นนโยบายของไบเดนซึ่งต่างในทรัมป์ว่าอเมริกาจะทำด้วยตัวคนเดียวไม่ได้อเมริกาจะต้องเริ่มสร้างพันธมิตรละด้วยเหตุนี้ผมถึงบอกให้จับตาดูนายเคิร์ตแคมเบลดีๆและผมไม่ประหลาดใจนะท่านผู้ชมไม่ประหลาดใจเลยแม้แต่นิดเดียวถ้าสมมุติว่าโจไบเดนปีแรกสามารถจะทำให้ภายในประเทศตัวเองสงบลงได้ตอนนี้ยังไม่สงบหรือโควิด สิบเก้า ลดลงมาให้อยู่ในระดับที่ควบคุมได้ผมลืมพูดเป็นเกร็ดอันหนึ่งขึ้นมาท่านผู้ชมโควิด สิบเก้า เนี่ยมันมีข้อคิดประเทืองสติปัญญาพวกเรานิดหนึ่งข้อคิดยังไงอเมริกาเนี่ยมีคนติดเชื้อไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรติดเชื้อแล้วก็คนตายสูงที่สุดในโลกตอนนี้น่าจะสี่ล้านคนละท่านผู้ชมลองหลับตาวาดภาพดิมันเป็นไปได้ยังไงท่านผู้ชมประเทศที่การแพทย์ดีที่สุดในโลกประเทศที่ทันสมัยที่สุดในโลกแต่กลับมีคนติดเชื้อมากที่สุดในโลกแปลว่าอะไรแปลว่าทิศทางวิธีการการทำงานระบบตะวันตกที่พวกเราหลายคนเชื่อถือกันเนี่ยอาจจะไม่ใช่คำตอบเราต้องหันกลับมาดูตัวเราเองเอาละกลับมาแล้วกันคำถามที่นายเคิร์ตแคมเบลบอกว่าต้องสร้างพันธมิตรมากขึ้นคำถามมีต่อว่า พันธมิตรคำว่าพันธมิตรเนี่ยมันหมายความว่ายังไงสำหรับเราแล้วประเทศไทยแล้วประเทศทางเอเชียแล้วพันธมิตรหมายความว่าคุณขออะไรเนี่ยถ้าคุณได้ไปหรือคุณต้องการแสดงน้ำจิตน้ำใจเนี่ยคุณต้องให้เราบ้างถูกไม่ถูกแต่เท่าที่คบกับอเมริกามาเนี่ยมีแต่อเมริกาได้วันดีคืนดีท่านผู้ชมจำได้ว่าอเมริกาแม่งตัด จี เอส พี เราเพิ่มภาษีเราทันทีเลย ทั้งที่เราเคยได้มันไม่ให้เราละทำไมมันตัดตรงนี้มันตัดตรงนี้เพื่อบีบให้เรายอมตรงนั้นเห็นหรือยังท่านผู้ชมผมเลยบอกว่าคบกับอเมริกา ไอ้นี่ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นเพราะมีคนบอกว่าผมอวยจีนผมไม่ได้อวยจีนแต่ผมเอาข้อเท็จจริงว่าตั้งแต่คุณคบกับอเมริกามานี่คุณได้อะไรกับมันบ้างคุณเคยเห็นโทษนะเดี๋ยวหาว่าอวยจีนจีนมันตัด จี เอส พี อะไรหรอมันไม่มีมีแต่อเมริกามันตัด จี เอส พี เราแล้วบีบเราให้เราให้เนื้อหมูแดงให้เรา import เข้ามาทั้งนี้เราพิสูจน์แล้วเราบอกไม่ต้องการเพราะอันนี้เป็นอันตรายต่อสุขภาพคนไทยแต่อเมริกาก็ยังทำเช่นนั้นอยู่แต่ว่านายเคิร์ตแคมเบลเนี่ยมีความสามารถผมเชื่อว่าเขาสามารถจะอุดช่องโหว่ตรงนี้ด้วยการก้าวเข้ามาอย่างรวดเร็วโดยที่เขาจะแสดงตัวว่าเขาเป็นผู้บริหารเป็นผู้ดำเนินนโยบายของคณะบริหารไบเดนในอินโดแปซิฟิกนั่นก็คือสิ่งที่นายเคิร์ตแคมเบลจะทำคือการใช้นโยบายที่แข็งกร้าวกับจีนกับความร่วมมือของหุ้นส่วนในเอเชียของอเมริกาในระดับที่สามารถพึ่งพาอาศัยได้แข็งกร้าวหมายความว่าจากนี้ไปอเมริกาจะประกาศจะไม่ยอมจีนแล้วการเดินเรือในทะเลจีนตอนใต้แถวเนี้ย จะต้องเป็นเสรีจีนไม่สามารถที่จะเป็นเจ้าของนู่นเจ้าของนี่อีกต่อไปตรงนั้นผมอยากจะดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ท่านผู้ชมครับอย่าไปตกใจเพราะยังไม่ทันไรเลยสีจิ้นผิงได้พูดในการประชุม Davos World Economic Forum ทางออนไลน์เตือนอเมริกาบอกว่าอย่าริเริ่มสงครามเย็นอีกครั้งหนึ่งแล้วนายเคิร์ตแคมเบลพูดชัดเจนจากนี้ไปเนี่ย ให้ อเมริกาเน้น อินเดีย และก็เน้นอินโดนีเซีย สองตัวนี้ฮะท่านผู้ชม สองตัวนี้ครับท่านผู้ชมสองตัวนี้ให้เน้นสองจุดนี้ เพราะว่าสองจุดนี้เป็นสองจุดที่มีประชากรมากที่สุด แล้วก็มีศักยภาพมากที่สุดและจะทำให้จีนเสียเปรียบอินโดนีเซียมีปัญหาจากสมัยยุคทรัมป์แต่ว่าอินโดนีเซียนะจะมีความสำคัญกับอเมริกามากเนื่องจากประชากรเยอะประเทศที่อเมริกาจะต้องทุ่มมากที่สุดก่อนจะทุ่มให้อินโดนีเซียคือเวียดนาม เวียดนาม เราจะเริ่มเห็นการลงทุนในประเทศอเมริกาเนี่ยเทไปที่เวียดนามมากขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอีกอันหนึ่งที่เขาจะต้องเน้นคือฟิลิปปินส์เพราะว่าในดูเตอร์เต้ในขณะนี้ยืนข้างจีนเต็มตัวฟิลิปปินส์เนี่ย ในขณะนี้เนี่ยนายแคมเบลถึงกับพูดท่านผู้ชมพูดว่าเขาจะเจรจากับดูเตอร์เต้เนี่ย ให้ดูเตอร์เต้อนุญาตให้กองเรือของอเมริกาสามารถมาเยือนฟิลิปปินส์ได้ ถ้าฐานะแห่งการมีอำนาจสูงสุดในทางการทหารเหนือใครๆของอเมริกาในอินโดแปซิฟิกยังคงถือว่าเป็นความกังวลใจอันดับแรกๆของอเมริกาอย่างข้อเขียนของนายแคมเบลที่บ่งชี้ว่าเขาจะเน้นย้ำในเรื่องนี้แล้วคณะผู้บริหารของไบเดนก็คงจะต้องกดดันประเทศอย่างเช่นกัมพูชาต่อไปอีกเพื่ออะไรมาเพื่อไม่ให้จีนมาตั้งหมากล้อมในเขมรตั้งหมากล้อมในพม่า ในทวายตั้งหมากล้อมในลาว เพราะว่าข่าวว่า จีนกำลังจะตั้งกองทัพเรืออยู่ที่ท่าเรือเสียมของกัมพูชาซึ่งกัมพูชาปฏิเสธแต่แนวโน้มจีนก็จะมีท่าเรืออยู่ตรงนี้ ถ้าจีนมีท่าเรืออยู่ตรงนี้ก็เป็นจุดที่อเมริกาเหนื่อยถ้าจีนมีท่าเรืออยู่ทวายและมีอีกท่าหนึ่งที่ผมจะพูดอีกทีหนึ่งอยู่แต่แถวยะไข่ มันก็จะทำให้นโยบายอินโดแปซิฟิกของอเมริกานั้นต้องเหน็ดเหนื่อยมากขึ้นเพราะว่าถ้าจีนมีทหารและทรัพย์สินทางนาวีอยู่ทางกัมพูชาแล้วจะทำให้แดนมังกรได้แนวรบด้านใหม่ขึ้นอีกด้านหนึ่งตรงปีกทางใต้ตรงนี้ไง ของทะเลจีนใต้ นี่คือนายเคิร์ตแคมเบลซึ่งอยากจะให้ท่านผู้ชมจำคนคนนี้ไว้แนวความคิดของเขาเนี่ยเขาเคยเขียนบทความที่ผมอธิบายฟังแล้วว่าแนวความคิดเขาในเรื่องพวกนี้เขาคิดยังไงสี่ปีที่แล้วเขาเขียนวันนี้เขากลับมาเป็นสถาปนิกของนโยบายปักหมุดเอเชียซึ่งเขาเขียนและเขาคิดให้ความสำคัญที่เอเชียและที่สำคัญเขาเริ่มมีอำนาจ ที่จะนำเอาสิ่งเขาคิดรำพึงรำพันไว้มาทำให้เกิดผลนโยบายอย่างแท้จริงท่านผู้ชมจากนี้ไปท่านผู้ชมภูมิภาคนี้จะไม่สงบอีกต่อไปละจำคำพูดผมไว้ดีๆท่านผู้ชมครับ